ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอันเงียบสงัด มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าต้น อายุเพียง 13 ปี เขาอาศัยอยู่กับยายแก่วัย 70 กว่า เพราะพ่อแม่ต้องไปทำงานก่อสร้างที่ต่างอำเภอ จึงฝากฝังให้ต้นอยู่ดูแลยายเพียงลำพัง ยายของต้นเป็นคนโบราณ เชื่อเรื่องผีปอบ ผีกระสือ และวิญญาณต่างๆ แต่ต้นเขาไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ จนกระทั่ง คืนหนึ่ง ต้นสังเกตเห็น ยายไม่ยอมกินข้าวกับเขาเลย ทั้งที่ตอนกลางวัน ยายบ่นว่าหิว พอตกดึกกลับได้ยินเสียงครืดคราด เหมือนมีใครกำลังกินอะไรดิบๆ อยู่ใต้ถุนบ้าน เมื่อเขาแอบส่องลงไป สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ยายกำลังนั่งขยำกินตับไก่ดิบๆ เลือดเลอะเต็มปากเต็มคาง ต้นตกใจสุดขีด รีบวิ่งกลับเข้ามุ้ง แกล้งทำเป็นนอนหลับ แต่ทั้งคืน เขาได้ยินเสียงยายเดินวนไปมา เหมือนสัตว์หิวโซที่หาของกินไม่หยุด คืนต่อมา ต้นตัดสินใจอยู่เฝ้ายายใกล้ๆ ลมพัดหวีดหวิว ลอดเข้าช่องฝาไม้เก่าๆ เสียงครางประหลาดดังแว่วมา ต้นเผลอหลับไป แล้วก็รู้สึกเย็นวาบบนแก้ม เขาลืมตาขึ้น แล้วก็เห็นใบหน้าของยาย ก้มลงมา ลิ้นยาวสีคล้ำกำลังเลียแก้มเขาอย่างเอร็ดอร่อย ยายดวงตาเบิกโพลง ไม่มีแววของความเป็นคน แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ไม่ใช่เสียงยาย ก็ดังขึ้นว่า เนื้อมนุษย์ หวานจริงๆ ต้นสะดุ้งเฮือก รีบถอยหนีจนมุ้งแทบขาด ยายหันมามองตรงๆ ยิ้มเหี้ยมจนเห็นฟันดำทั้งปาก ในวินาทีนั้น ต้นนึกขึ้นได้ถึงผ้าขาวที่แม่ฝากไว้ ซึ่งหลวงพ่อเคยปลุกเสกให้ เขาคว้ามาคลุมร่างยายทันที เสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นไปทั้งบ้าน ร่างยายดิ้นพล่านเหมือนถูกไฟเผา ต้นร้องสวดมนต์ทั้งน้ำตา จนทุกอย่างเงียบลง เช้าวันถัดมา ยายฟื้นขึ้นพร้อมน้ำตา บอกว่า เมื่อคืนฝันเห็นเงาดำพยายามเข้ามาในตัว แต่เหมือนมีอะไรมาปกป้องเอาไว้ ต้นไม่ได้เล่าความจริงทั้งหมด เพียงแค่บอกว่า ยายควรไปหาหลวงพ่อ เพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านก็สงบลง แต่สำหรับต้น เขาไม่มีวันลืมสายตาของยายในคืนที่ถูกปอบสิง และนั่นทำให้เขาเชื่อจนหมดใจว่า ผีปอบมีอยู่จริง